สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเวลาแห่งการรอคอยก็จอมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงในที่สุดนะครับ รอบต่อไปนี้ก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศกันแล้ว หลังจากที่ สี่ทีมสุดท้ายที่เข้ามาเนาะ มี แสงเจริญชัยกรุ๊ป ชาละวันสิงห์ลีโอ เจ้าพ่อคำแดงเทพสอนไส้ ครับ ใส่กันเข้าไปเรียบร้อยนะครับได้ผู้เข้าไปชิงชนะเลิศแล้วก็คือแสงเจริญชัยกรุ๊ปกับเจ้าพ่อคำแดง นั่นคือไปชิงชนะเลิศกัน แล้วก็แล้วก็จะมี ชาละวันสิงโตสิงห์ลีโอเนาะไปชิงที่สาม กันกับเทพสอนไส้ แล้วผู้แพ้นะครับจะไปชิงที่สามกัน ผู้ชนะก็ไปชิงชนะเลิศ ชนะเลิศก็จะได้ถ้วยพระราชทานกับเงินรางวัลอีกก้อนหนึ่ง เอามาลุ้นกันนะครับถึงเวลา ที่ เรารอคอยกันมา เบิดมือเอารถมือนี้อ่ะเหลือคู่ที่ เข้มข้นอีหลีเนาะ ไพ่แต่ละรอบเป็นรุ่นกันยัง ระทึกกันเลย นางโมติดกันเนาะคนในฟังเนี่ยนางโมติดเลยล่ะ เพราะรุ่นเรือสู่กันอย่างคักเลยสูสีสูสีจน ใจวีใจว่อนน้ำทีมเรือพุ่นไหม ขาดกันน้อยเดียว เอาละครับเรือเขาเทียบทุนเป็นที่เรียบร้อยนะครับคู่นี้จะได้ชิงที่สามกันก่อนนะครับ ชิงที่สาม ระหว่าง ชาละวันสิงห์ลีโอนะครับเรือจากพิจิตร นะครับแข่งกับเรือสปปลาวเทพสอนไส้ครับพี่น้อง ชิงไปชนะก็จะได้รางวัลที่สามไป ครับ รางวัลที่สามนี่มีมีเงินรางวัล ส่วนที่สี่ มีแต่เงินออบใหญ่
อยู่นอกสอนไซอยู่ไหน เอาเลยสอนไซ สอนไซอยู่นอกกัน
โอ้ ใจขาดน้ำเนาะรุ่นเรือกันก็ได้ ห้องแตกจนจนยุทธฟังนี่ อาผลออกมากะ ชาละวันสิงห์ลีโอนะครับเรือแข่งจากพิจิตรนะครับเข้าสู่เส้นชัย ผู้ชนะนะครับได้ที่อันดับที่สาม ส่วนเทพสอนไส้กะ ตกไปอยู่อันดับที่สี่ ครับ อ๋อมาลุ้นกันมานี่ ชิงชนะเลิศนะครับระหว่าง เจ้าพ่อคำแดงกับแสงเจริญชัยกรุ๊ปหรือว่าไก่ทองเนาะเรือจากตั้งฝั่งสปปลาวกันทั้งคู่ มาครับมาลุ้นไปน้ำกัน นะครับเจ้าพ่อคำแดงนี่ ช่วงนี้ในรอบนี้นะครับบ่ได้อยู่มุมแดงนะครับอยู่มุมน้ำเงิน ฝั่ง น้ำของฝั่งสปปลาว ส่วนแสงเจริญชัยกรุ๊ปนี่มาอยู่มุมแดง แม่น้ำฝั่งไทยครับเนาะ เอา มาลุ้นครับตัวนี้เทียบทุน กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไผจีเป็นผู้ชนะเลิศใน งานแข่งเรือประเพณีเชื่อมสัมพันธ์ไทยลาวของชาวจังหวัดบึงกาฬปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ไปจีได้ ด้วยพระราชทาน กับเงินรางวัล อันดับชนะเลิศอันดับหนึ่ง มาลุ้นกันครับนาทีระทึกใจจนจอเข้ามาละ อ้าวผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไกรทองหรือว่าแสงเจริญชัยกรุ๊ปนะครับเข้าเส้นชัยเป็นแชมป์ ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณสนามแข่งเรือประเพณีแข่งเรือเชื่อมสัมพันธ์ไทยลาวนะครับของจังหวัดบึงกาฬ ในปีนี้เป็นผู้ชนะเลิศเป็นที่สุดนะครับ เจ้าพ่อคำแดงก็ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ชลวันสิงห์ลีโอ นะครับเป็น ชนะเลิศ รองอันดับสอง เทพสอนไส้ก็รองอันดับสามเป็นลำดับนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ พอละพอกันปีหน้าฟ้าไม้ตัวบ้านนี่มันแล้วเรื่องงานแข่งเรือ จากผู้ชนะเลิศแล้วก็จบละคำพอดี แยกย้ายกลับบ้านไปบ้านมันละบ้านนี้ อ่ะอยู่ดีไม่แห้งกันสุภูสุคนเด้อพี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาวเฮานี่แหละ นะครับปีหน้าฟ้าไม่พอกันไหม ในงานของจังหวัดบึงกาฬ เอาคลิปนี้ลาพาจากกันไปซะก่อน สวัสดีครับ